อันนี้ของคุณเสริมศักดิ์จังหวัด ปทุม จังหวัดปทุมธานีคุณเสริมศักดิ์ ซ้ายขวายาว
ลำนี้ จะมีเซตหน้าอีกลำหนึ่ง
ฮะ
อันนี้จะมีเซตหน้าอีกลำหนึ่ง
อ๋อลำนี้เส้นหน้าเหรอลำนู้น
ลำนี้คู่กับลำนี้อืม
ลำนี้ งงมั่วหมดแล้ว โอ้โห อะไรพี่เล่นไปเลย โอ้นิ่งกิ๊บ นิ่งครับปล่อยมือได้ละ เดี๋ยวขอปรับให้นิ่งอีกนิดนึง นิ่งแล้วแต่ อยากให้นิ่งกว่าเดิม โอ้นิ่งกิ๊บกว่าทีนี้ มาลองอัดกันครับเพราะนิ่งมากก็อัดเลย โอเคครับรับ